สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ดอยอ่างค้างค่ะทุกคนอากาศหนาวเหน็บมากๆ
ค่ะ
ตอนนี้เรามากินหมูกระทะที่ร้านเลยค่ะพี่หมี
ร้านฟ้า
ฟ้า
ค่ะ
ใส
ใสนี
ครับนี่เจ้า
ขอบคุณค่
่
ของ
ะ
เจ้าของร้านนะ
ร้านอยู่นี่ครับ
ค่ะค่ะ
คะ
น้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ
น้ำจิ้มรสเด็ดลองชิมมาแล้ว
บริการฟรีไม่อั้นค่ะ
อ่า
ปีปีที่แล้วลองชิมน้ำจิ้มแล้วทำเองใช่ไหมคะ
นะคะ ค่ะใช่ค่ะกวน
อืม
อร่อย
เองทำเองค่ะ
อร่อยมากน้ำจิ้มร้านนี้คือแบบว่าถึงแม้เราจะมาเป็นละครั้งแต่เราคิดถึงร้านฟ้าใสมากๆอยากมาว่า
อืม อืม
มีหมูกระทะ ชาบู
อ่าใช่
เออ
หมาล่า
มีสุกี้ยูนาน
ซุกี้ยูน
สุกี้ยูนาน
อ่าสำหรับสองท่าน
าน
ใน
ก็หกเก้าเก้า
อืมตอนนี้ซุ
อ่าฮะ
สำหรับชุดใหญ่ก็คือ
กี้ยูนานมีกี่ราคานะคะ
อ่ะมีสองราคาค่ะหกเก้าห้าร้อยเก้าเก้าสำหรับสองท่าน
ห้าแล้วก็ อืมสำหรับสองท่าน
แล้วก็สำหรับสี่ท่านขึ้นไปก็เป็นชุดใหญ่ของที่ร้านก็คือเก้าร้อยเก้าสิบ
อืม
อ
เก้าบาท
อื
ื
ม
ม
อืม
แต่วันนี้เราสองคนกินเป็นหมูกระทะนะ
โอเค
หมูกระทะ
อากาศมันหนาว
ค่ะ
หมูกระทะ
เดี๋ยวเรา
ค่ะ
อ่า
จะพาไปดูบรรยากาศหน้าร้านนะว่า
นี่หน้าร้านมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ร้านคุณฟ้าใสเนี่ยมีอะไรบ้าง
นี่
ไม่ค่ะไม่ทันค่ะ
นี่อยากจะบอกจะบอกว่า
ซาลาเปามันโถด้วย
มีเด็ดเด็ดมากคือนมร้อน
นี่
ค่ะ
อ๋อ
ไม่
นมสด
น้อง
ผสม
ไม่ลูกค้าติดใจมากเลย
ติดใจ
ขายดีที่สุดเลย
เป็นอะไรที่เป็นอะไรที่เจะเอ๋โหยหามากคิดถึงตลอดทั้ง
อ่า
นี่
ค่ะ
ปีอยากมา
โอ้โ
นี่นม
มาก
หดูฝาเลยดูฝา
ร้อนๆค่ะ
โอ้ยนี่ไข่ขึ้นแบบ
ใส่น้ำผึ้งก็ได้ใส่
ใส่น้ำผึ้งก็ได้
ใช่วันนี้เราสั่งไปแล้ว
อันนี้อะไรนี่อะไร
ค่ะคนนี้ว่าเหลือ
นี่อันนี้
อันนี้น้ำขิงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะขิงแก่ขิงอ่างบางอัง
น้ำขิง
ใช่
ขางค่ะ
หอมมากแล้วก็มีพวกอาหารตามสั่งหรืออะไรก็มีนะ
อืม นี่แหละไข่
อันนี้ไข่ทรงเครื่องค่ะ
ปก ปกงาใช่ปะ
อ่าใช่ค่ะเนี่ยข้าวปลุกงา
เออข้าวปลุกงา
อันนี้อันนี้ถ้าใครใครมาที่นี่อยากมันก็ต้องนี่
ของโปรดของโปรด นี่
มันมัน
อยากมันครับ
กินแล้วมันเลยนะคะอันนี้หมูกระทะ
อันนี้เป็นหมูกระทะเขาจะเสิร์ฟเป็นชุดค่ะ
เสิร์ฟให้หน่อยใช่ค่ะ
เมื่อกี้คือถามราคาน้องแล้วจะมีสองราคาเหมือนกันใช่ปะ
ค่ะ อ่าอ่าหมูกระทะนี่จะเป็นนี่ค่ะตามราคานี้เลยค่ะเนี่ยชุดละสี่เก้าเก้าชุดใหญ่หกเก้าเก้าน้ำจิ้มไม่อั้นฟรี
มีสี่เก้าเก้าแล้วก็หกเก้าเก้า
น้ำจิ้มไม่อั้นเลยนะฮะ
ตลอดค่ะ ค่ะน้ำจิ้มไม่พอทานคนที่ทานได้เยอะนี่คุ้มเลยน้ำจิ้มไม่ต้องซื้อเพิ่มเลย
จะบอกว่าร้านนี้คนนั่งเยอะมากเฮยหมี
ใช่ค่ะ
ผมได้ข่าวว่าปีใหม่นี่แบบว่าแน่นเลยนะ
ร้าร้านแตกร้านแตก
ใช่ค่ะ
ร้านแตกเลยอะโอ้โห
เออใช่
คุณฟ้าใสว่าแต่ละปีเนี่ย
นั่งกันอยู่
location ของเรามันจะเหมือนเดิมปะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะแล้วแต่ว่าเขาจัดสรรให้เราว่าเราจะจะให้เราอยู่จุดไหนค่ะ
อืม แต่วันปีนี้ก็โอเคนะ อยู่ที่สวยมากนี่นี่นี่
ค่ะปีนี้สวยเลยใช่ไหมคะวันนี้ ปีนี้จับฉลากได้อยู่โซนโซนแรกนะคะจับ
อืม จับ
โต๊ะ
ได้เบอร์แรก
ฉลากอะ
โต๊ะแน่นมากโต๊ะแน่นมาก
ที่แรก ค่ะ
อันนี้คือเริ่มเริ่มซาแล้วเมื่อกี้คือวุ่นวายมาก
ค่ะเมื่อกี้แน่นมาก
มาถ้าถ่ายเมื่อกี้คือเจ้าของร้านอาจจะไม่มายืนกับเราอย่างนี้นะคะ
เออ
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไป
เมื่อกี้ยุ่งมากเลย
เดี๋ยวเราจะไปลองชิมดูนะคะ ว่าหมูกระทะยังอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่าน้ำจิ้มนี่เออไม่ผิดหวังหรอก
โอเคได้เลยค่ะน้ำจิ้มน้ำซุปทุกอย่างเลยค่ะวิธีการหมักหมู
อืม โอเคค่ะยังไงไม่
อืม
ค่ะโอเคค่ะ
กวนคุณฟ้าใสแล้วเดี๋ยวไปกินต่อดีกว่า
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะครับ ร้านฟ้าใส
ร้านฟ้าใสนะ
โทรมาจองก่อนได้นะครับ ศูนย์แปดศูนย์
อืม
สามเก้าห้าหนึ่งตองหกครับ
ลืม
เต็นท์ไหนเราก็บริการ
อ่า
ใช่
ถึงหน้าเต็นท์
ส่งถึงหน้าเต็นท์ค่ะ
อืม โอเค ไม่กวนค่ะ
โอเคมามาเดี๋ยวจัดให้ค่ะ
โอ๊ยหอม.